สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาถึงตอนที่ 6 ดินร้องไห้ ในเรื่องตาเมือนธมแผ่นดินอาเพศ กลางดึก ใต้ท้องฟ้าสีดำสนิท ดวงดาวกระพริบตาราวกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เสียงลมเย็นวูบไหวผ่านช่องหิน และต้นไม้ใหญ่รอบลานปราสาท ล้อเล่นกับเงาและเสียงในความมืด พระสันติกโรนั่งขัดสมาธินิ่งในกลด ใต้ต้นพิกุลแก่ที่ยืนต้นเงียบงันมาหลายร้อยปี ดวงจิตของท่านราวกับแยกออกจากกาย ฟังเสียงของธรรมชาติด้วยใจสงบ ห่างออกไปไม่ไกลนัก ในกลดอีกหลังหนึ่ง หนุ่มภูดำฤทธิราม พลิกตัวกระสับกระส่าย เหงื่อซึมทั่วแผ่นหลัง ทั้งๆที่อากาศเย็นเยียบ เขากำลังฝัน เสียงตะโกนในภาษาที่เขาไม่เข้าใจ เป็นเสียงผู้ชายสองคนโต้เถียงกันอยู่ในห้องมืดที่เต็มไปด้วยเงาของเปลวไฟ สะท้อนกับแสงทองคำแท่งเล็กๆกองหนึ่งบนพื้นดิน ของข้า เจ้าสัญญาว่าจะให้ข้าเท่าเทียมกัน เจ้าหลอกข้า เจ้าจะหอบสมบัติหนี การโต้เถียง เสียงมีดฟันฉับหนึ่งดังขึ้น ก่อนที่ภาพจะสั่นไหวเลือนหายไป จากนั้นเขาเห็นชายคนหนึ่ง หน้าตาเหมือนปู่ของเขา ในรูปถ่ายสมัยหนุ่มยืนอยู่กลางห้องหินโบราณ มือถือกล่องทองคำก่อนจะค่อยๆหันมาทางเขา สายตานั้นไม่ได้แสดงความดีใจหรือความเศร้าโศก แต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของภู เป็นเสียงผู้หญิงเสียงแหบพร่าแต่ล้ำลึกว่า ผู้ที่ถือทองจะต้องคืนเลือดให้ดิน ทันใดนั้น เขาสะดุ้งตื่น สุดตัว มือกำผ้าห่มแน่น ใบหน้าชุ่มเหงื่อ หัวใจเต้นแรงราวกับวิ่งไกลหลายลี้ เขาสูดลมหายใจลึก พลางพยายาม